สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai วันนี้มาชมต้น เอ่อ เทียนทะเลนะครับต้นเทียนทะเลที่ นะตอนแรกทำ teaser ไว้เล็กๆน้อยๆนะครับ นะครับเดินไปคุยไปดีกว่าเดี๋ยวไปคุยทางด้านหลังบ้าน นะครับต้นเทียนทะเลนะพอดีข้างข้างหน้าร้านรถมันวิ่งเยอะ พอรถวิ่งเยอะแล้วกล้องมันกล้องมันดูด นะกล้องมันดูดเสียงรถมากเกินไป ไปทางด้านหลังร้านกันดีกว่า นะต้นเทียนทะเลนะที่จะมาคุยให้กับเพื่อนๆฟังวันนี้นะก็เป็น ตอน ตอนจบเลยกันแล้วกันเป็นตอนจบกันเลยแล้วกัน นะเพราะว่า ก็ เลี้ยงมันมาได้นานนะครับเป็นปีนะครับเป็นปีซึ่งก็ จำไม่ได้นะครับว่าว่านานแค่ไหนต้องไปรื้อใน Facebook อะ ไปรื้อใน Facebook ดูว่ามันนานแค่ไหน คม นะมานั่งกันใต้ต้นมะม่วง นะครับเย็นๆร่มๆนะครับแต่เหนื่อย เหนื่อยงานงานมันเยอะ <coughs> นะครับต้นต้นเทียนทะเลต้นนี้นะครับเป็นต้นที่แบบตอนที่ผมได้มาใหม่ๆนะมันแทบจะตายอยู่แล้วนะมันแทบจะตายแล้วเอามาพักฟื้น นะครับมาอยู่กับผมถ้าเกิดว่าคุยกันคร่าวๆเนี่ยนะครับคุยกันคร่าวๆก็ประมาณสัก น่าจะใกล้ๆสองปีนะครับน่าจะใกล้ๆสองปีนะครับสำหรับเจ้าต้นเทียนทะเล ต้นนี้ ได้มาจาก อุตส่าห์ไปหอบหิ้วมานะครับจากนิคม เอ่อ นิคมน่าจะเป็นนิคมเกตเวย์นะผมจำไม่แม่นจำไม่จำไม่จำไม่ได้แต่ว่าไปเอามาจากที่นู่น นะครับเห็นมันสวยดีซากมันสวยดี นะครับแล้วมันก็จะตายก็เอามาเลี้ยงมันก็โตงามดี นะครับก็เลยเก็บภาพ teaser ไว้ทีละเล็กทีละน้อยนะกะว่าจะทำเป็นภาคหนึ่งให้กับเพื่อนๆดูนะครับแต่วันนี้ก็เป็นที่น่าเสียใจเนาะนะครับเป็นที่น่าเสียใจว่ามันไม่สามารถทำเป็นภาคหนึ่งได้ นะครับนอกจากจะทำเป็นภาคหนึ่งไม่ได้แล้วนะครับสิ่งที่ได้ก็คือเป็นตอนอวสานเลยนะครับอวสานสำหรับเทียนทะเลนะครับที่สวน Mega Bonsai อีกต้นหนึ่งแล้ว <laughs> นะครับก็ถือว่าเป็นตอนอวสานเลยก็แล้วกันนะครับไปดูกันครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าต้น เทียนทะเลของเราไปไปดูกัน ของมันของมันเสียกันได้นะครับของมันเสียกันได้นะครับเพื่อนๆ นะปลูกต้นไม้เนี่ยนะมันก็มีเป็นกับตายก็มีอยู่สองอย่างนะมีแค่สองอย่างเองเป็นกับตายแต่ทีนี้ว่านะ เป็น ตายแล้วก็เผา <laughs> ตายก็เผายังก็เลี้ยง นะแต่วันนี้มันก็นะครับ ไม่ได้อยู่กับเราแล้วล่ะนะครับไปดูกันใกล้ๆมันเกิดอะไรขึ้น นะก็ ดูแล้วท่าทาง ไม่ฟื้นหรอกครับนะถ้าลงอีแบบนี้ก็ อืมตาย นะครับ นะครับตายมันจากเราไปแล้ว สำหรับเจ้าต้น เทียนทะเลแกะซากสวยๆนะครับก็ จากเราไปแล้ว นะเป็นที่น่าเสียดาย ข้างล่างนี่ที่มันแดงๆนี่มันเพราะอะไร มันคงไม่ฟื้นแล้วแหละครับเพื่อนๆ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ต้นนี้ชอบมากแล้วก็เป็นเทียนทะเลต้นแรก เป็นเทียนทะเลต้นแรกที่ที่ผมมีแล้วก็รู้สึก ถูกชะตาแล้วก็ถูกโฉลกแล้วก็มีต้นเดียว <laughs> แล้วก็มีต้นเดียวด้วยนะครับแต่ท้ายสุดแล้วมันก็ อยู่กับเราไม่ได้นานนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับแล้วผมก็ คงจะไม่ไปสืบเสาะไปเสาะแสวงหา นะครับว่าทำไมมันถึงได้ตายอะไรเงี้ยนะครับ เป็นก็เลี้ยงนะครับส่วนตายก็เผาก็มีอยู่เท่านั้นแหละนะครับมีอยู่เท่านั้นแหละนะเรื่องของต้นไม้นะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่โทรคุยกับผมหรือว่าแชทกับผมเนี่ยนะครับเรื่องของต้นไม้ แสนรักของเรา บอนไซสุดสวยของเรา ถึงแม้ว่าจะมีราคามากน้อยแค่ไหนนะครับมันก็มีโอกาสนะครับตายได้กันทั้งนั้นนะครับกันทั้งนั้นแหละนะครับมันตายก็ มันต้นไม้มันก็มีอยู่สองอย่างเท่านั้นเองมันก็มีเป็นกับตายนั่นแหละนะครับแต่ว่าตายก็ตายไปนะครับ สองซื้อมาสองพันห้า <laughs> ซื้อมาสองพันห้า เรียบร้อยซีบองเทงไปเลย <coughs> ไม้ชุดหนึ่งนะมันมีอีกอีกต้นหนึ่งที่มาคู่กันกับเจ้า เจ้าเทียนทะเลเนี่ยนะครับเป็นต้นเพมหน้าเกาะหินนะมันมาคู่กันนะครับส่วนต้นนั้นก็ ยังไม่เคยได้ทำคลิปนะนะครับยังไม่เคยได้ทำคลิปคุยให้เพื่อนๆฟังเป็นเรื่องเป็นราวต้นนั้นนะเพราะไม้มันเยอะจัด <laughs> มันทิ้งเยอะจัด <coughs> ก็ยังอยู่นะครับเป็นต้นเป็นต้นที่เขาแถมมานะครับเป็นต้นที่เขาแถมมาก็ยังอยู่ นะครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งเอ่อเป็นต้นพุดป่านะครับพุดป่าก็ซื้อมาพร้อมกันนะครับซื้อพร้อมกันก็ไอ้ต้นนั้นก็ยังอยู่พุดป่านะครับแล้วก็ ต้นที่เขาแถมมาเนี่ยก็คือก็ยังอยู่นะยังไม่ตายก็ทดแทนกันไปนะครับทดแทนกันไปไอ้ที่เขาแถมมาก็แทนในต้นที่เราซื้อ ตายไปนะมันตายไปแล้วต้นหนึ่งนะครับส่วนไอ้เพมหน้าที่เขาแถมมาเนี่ยผมก็สร้างตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณเอ่อ กี่เปอร์เซ็นต์เดียสักหกสิบเปอร์เซ็นต์มั้งนะครับหกสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับกว่ามันจะจบตอนแรกเลี้ยงกับดินโอ้โหไวมากเลย นะครับแต่พอเอาขึ้นมากระถางเนี่ยแล้วก็พร้อมกับสร้างรายละเอียดเต็มฟอร์มเนี่ยโอ้โหตอนนี้เราโคตรนานเลย ก็ <coughs> เดี๋ยวเอาไว้โอกาสดีๆนะครับสำหรับเจ้าต้นเพมหน้าก่อหินต้นนั้นที่ยังไม่เคยได้ปล่อยคลิป นะยังไม่เคยให้เพื่อนๆได้ดูนะเผื่อมีโอกาสดีๆเดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆดูกันละกันนะครับคอมเมนต์ได้นะครับถ้าเกิดอยากดู <laughs> อยากดูเดี๋ยวจะทำเป็นเป็นภาคหนึ่งให้ดูนะครับแต่ก็ยังไม่เคยทำ teaser เล็กๆเก็บไว้นะครับต้นนั้นนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะดู ภาคหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูสำหรับต้นนั้น <coughs> ต้นที่มันยังเหลืออยู่ <laughs> โอเคนะครับสำหรับเทียนทะเลนะครับที่สวน Mega Bonsai ก็ถึงกาลปสะ การละประวัติศาสตร์นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ก็คงจะไม่ได้มีโอกาสเห็นมันอีกแล้วนะครับ นะครับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกแล้วก็คลิปเดียวนะครับสำหรับต้นเทียนทะเลที่สวน Mega Bonsai นะครับคงไม่มีโอกาสได้ได้ซื้อเข้ามาอีกแล้วเพราะว่าไม้ตอนนี้เต็มเอียดเลยที่ร้านนะครับ นะครับระบายยังไงก็เต็มนะครับเพราะว่าสร้างมันมาใหม่อยู่เรื่อย <laughs> นะครับขายขายหนึ่งต้นอย่างเงี้ยสร้างอีกทีร้อยต้นเงี้ยโอ้โหยังไงมันจะมันจะ มันจะเบาบางไปได้อะอย่างเงี้ยนี่ขาย ขายขายสามต้นสร้างใหม่สามร้อยต้นเงี้ย <laughs> จนไม่มีที่จะวางนะครับก็โอเคนะครับเอามาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆดูนะครับ เป็นแล้วก็ ทำคลิปตายก็ทำคลิป <coughs> ไว้เจอกันใหม่กันแล้วกันคลิปหน้านะครับวันนี้คงได้ทำได้คลิปเดียวอ่ะจริงๆอยากจะ ทำคลิปเอ่อราคานะครับราคาไม้จบที่ร้านนะครับมันไม่ทันจริงๆงานผมเยอะมากงานผมเยอะมากไม่ทัน เดี๋ยวเอาไว้ ว่างๆนะครับว่างๆงานไม่เร่งมากก่อนปีใหม่เดี๋ยวจะทำคลิป ไม้จบนะครับไม้จบพร้อมราคาให้กับเพื่อนๆชมกันละกันนะครับก็มีอยู่ไม่กี่ต้นหรอกครับไม่มีไม่กี่ต้นส่วนใหญ่ก็ขายไปหมดแล้ว นะครับก็จะเหลืออยู่ประมาณสักสิบ สิบกว่าต้นนะครับไม่น่าจะถึงยี่สิบต้นนะครับที่เป็นไม้จบนะครับนอกจากนั้นก็เป็นโครงสร้างทั้งนั้นเลยก็เดี๋ยวเอาไว้ อ่าสักอาทิตย์ถัดๆไปก็แล้วกันแต่ก็ เอ่อ เอาไว้ก่อนปีใหม่นะครับก่อนปีใหม่ทำคลิปแน่นอนเรื่องของอ่าราคานะครับเรื่องของราคา นะครับถ่ายคลิปไม้จบให้เพื่อนๆดูแล้วก็ทำราคาให้กับเพื่อนๆดูไปด้วย เอาไว้เป็น เอ่อ ต้อนรับปีใหม่ดีกว่านะครับเอาไว้ต้อนรับปีใหม่ดีกว่าเผื่อใครอยากจะซื้อต้นไม้ เอาไปฝาก พ่อฝากแม่หรือว่าเป็นสิริมงคลหรือว่าจะไปทำเป็นของขวัญใครก็เดี๋ยวจะผมจะทำเป็นโปรโมชั่นพิเศษกันเลยกันลดลดพิเศษนะครับเขาเรียกว่าลดลดราคาพิเศษจากราคาที่เคยพูดไว้นะครับก็จะลดราคาให้นะเอาไว้เป็นปีใหม่กันแล้วกันเนาะนะครับ อาทิตย์นี้ให้ดูเรื่องของราวของต้นไม้แค่คลิปเดียว คลิปเดียวมันเวลามันน้อยจริงๆนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะครับสำหรับเจ้าเทียนทะเลก็ต้องอุสลาธรรมมานะครับขอให้ไปสู่สุคติ <laughs> แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ